Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์มาอีกแล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวโควิดนะครับนี้นะฮะ S ที่สามเปิดไปนะครับผมวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับทุกคนฮะในช่วงเวลาเที่ยงตรงแล้วก็เซิร์ฟนี้แจกเพชร หนึ่งพัน ล้านในกิจกรรมไลค์แชร์ด้วยแล้วก็เป็นคอนเซปต์ด้วยนะครับทุกคนนะแอดมินดูแลดีใส่ใจนะฮะดุจญาติมิตรแม้ติดโควิดมาเราก็ดูแลให้นะครับ
ผม
<laughs> นี่คือคอนเซปต์ในเซิร์ฟเวอร์มิวโควิดนะครับผมกิจกรรมแจกเพชร หนึ่งพัน ล้านเนี่ยต้องทักไลน์หา จี เอ็ม นะครับผมจะทิ้งไลน์ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วก็กงล้อกิจกรรมคาเปลี่ยนทุกรอบในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเซิร์ฟนี้มีรายละเอียดของแจกฟรียังไงกันบ้างนะครับผมมาของแจกฟรีครับทุกคนฮะโอ้โห ผลไม้ สามพัน ลูกทุกสีครับนี่มีอุปกรณ์มาด้วยไหนดูซิว่า option มีอะไรบ้างนะครับอุ้ยตัวนี้มีเพิ่มความเสียหายมา หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีเดทโจมตีเป็นเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ว้าวอุปกรณ์ขั้นสิบสามครับทุกคนฮะแจกมาฟรีด้วยสองข้างครับที่สำคัญคือแจกสองข้างแล้วก็มีโล่ด้วยนะครับเฮ้ยอย่างดีอ่ะแจกมาอย่างแรกนี่มิวโควิดเขาก็จัดเต็มมาให้เลยคือมีอาวุธคู่มาให้เลยนะครับแล้วก็ แจกโล่เพิ่มเข้ามาด้วยครับทุกคนสะท้อนความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ หนามครับแล้วก็จะมีเซตอุปกรณ์นะฮะขั้นสิบสามตัวนี้ก็จะเป็นออฟปกติออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะทั่วไปมีกล่องฉายาต่างๆแจกมาด้วยแลกเริ่มฟรีนะฮะส่วนเพชรเด้งยืนออนไลน์ในเซิร์ฟนี้หนึ่งนาทีรับไปเลย
ครับ
หนึ่งแสน เพชรนั่นเองนะทุกคนฮะเยอะมากนะครับเพชรไม่ล็อกนะเนี่ยนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นพวกกล่องนะครับกล่องแฟชั่นนี่ อุ้ยมีเพชรเด้งเข้ามาอีกแล้วกล่องที่ผมสุ่มมาได้รับเป็นเพชรด้วยทุกคนฮะแล้วก็จะมีพวกปีกแฟชั่นกับชุดแฟชั่นพื้นฐานทั่วไปนะครับแล้วก็จะเป็นพวกเหรียญข้าม quest นะฮะสิ่งสำคัญในการเอ่อเล่นในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับเหรียญข้าม quest เนี่ยสำคัญสำคัญนะผมว่านะเวลาที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยเราจะได้แบบกดข้าม quest แล้วก็ปั้นตัวได้เลยนะครับนะของพื้นฐานมีประมาณนี้เลยครับของแจกฟรีแล้วก็กิจกรรมในคานะครับยังสามารถรับเพิ่มเติมได้อีกแต่ว่าในตอนนี้กระเป๋าเราเต็มฮะกระเป๋าเราเต็มครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมมันต้องแบบ อลังการงานสร้างนะครับทุกคนฮะจัดมาครับรับของฟรีครั้งแรกในคาเพิ่มเติมนะครับนี่คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับมามีมูลค่าประสบการณ์เด้งเข้ามา สองพัน ครับทุกคนโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  อีพีเด้งขึ้นรัวๆครับอือหือจุติได้ทันทีเลยเมื่อกินมูลค่าประสบการณ์เข้าไปนะครับส่วนของแจกฟรีในคาเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเห็นเลยว่ามีเซตพูดเด้งเข้ามาในตัวนะครับซึ่งเป็นสองเซตด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองเซตเนี้ยดียังไงนะครับเริ่มจากออฟพื้นฐานนะครับมีความเสียหายธาตุมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออฟเขียว สองเปอร์เซ็นต์ ค่าหลบหลีกบวก สองเปอร์เซ็นต์ มี lucky critical ด้วยเซตที่สองนะครับก็จะมีความเสียหายธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีออฟ เขียวเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ มาไม่มีเกี่ยวกับ ลดความเสียหายหรือเปล่านะครับอ่าใช่จริงๆด้วยก็คือ มีลดความเสียหายเนี่ยมันจะเป็นสองเซตนะครับเอาง่ายเป็นเซตป้องกันกับเซตโจมตีนะครับซึ่งให้เราเลือกใช้งานได้โอ้ดีมากเลยอะเฮ้ยเซิร์ฟนี้โควิดเนี่ยรอบนี้เขาแจกมาให้เราเลือกได้สองทางนะเช่นคาถากับโล่แจกมาให้เลยสองอันหรือว่าโล่อันนึงแล้วก็พูดเนี่ยเขาแจกมาให้สองเซตเซตโจมตีป้องกันคุณเลือกเอาได้เลยโอ้โห ใส่ใจตรงนี้มากเลยครับอุ้ยยังมีอีกเซตหนึ่งเหรอเซตนี้คือ อ๋อเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่ได้โหดนะครับ แต่ว่า เอส พี เยอะมาก เอส พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้ใช่แล้วครับเซตนี้เนี่ยใส่แล้วเลือดขึ้นเยอะแน่นอนคือพลังขึ้นเยอะแน่นะครับตัวนี้มันจะมี เอส พี ตัวนี้เป็นเซตเลือดอะใครอยากจะพลังเวอร์ๆนะใส่เป็นเซตนี้นะครับมี เอส พี ที่เยอะมากเลยอะ เอส พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะนี่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา สองแสนสองหมื่น นะครับใส่แล้วพลังเวอร์แน่ๆเลยนะครับเซตนี้นิกายนะฮะแล้วก็จะเป็นแมวเจ้าสำราญ เอส พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็นเซตเลือดนะเขาเรียกเป็นเซตเลือดนะครับผมเพิ่ม เอส พี นะแบบจัดเต็มอะโอ้โหชอบมากเลยนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นพวกอ่าอันนี้คืออะไรเอ่ยอืมเขาบอกว่าไอเทมนักดาบนะครับแล้วก็จะมีพวกสัตว์ขี่ครับสัตว์ขี่แจกออฟแม็กครับทุกคนฮะว้าวออฟแม็กตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดด้วยโอ้โห full ออฟเลยอ่ะอือหือใส่สิครับรออะไรแล้วอุปกรณ์สัตว์ขี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์สัตว์ขี่มิวโควิดแจกมาเยี่ยงไร อุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่อืมอย่างดี นะครับออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนครับเป็นขั้นหกนะครับอย่างสวยรออะไรครับออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ของแจกฟรีมิวโควิดเนี่ยมาชุดใหญ่ไฟกระพริบตามที่ผมรีวิวให้ดูเลยทุกคนครับผมขออนุญาตนะทุกคนอดใจไม่ไหวที่จะแต่งตัวหล่อๆในช่วงรีวิวนะครับงั้นก็จัดเต็มเลยละกันเซตที่ผมใช้คือเป็นเซตเลือดของพูดนะครับเพราะว่าผมอยากจะมีค่าพลังลบที่สูงพอสมควรนะฮะแบบบ้าเลขพลังนะครับ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นพวกกล่องบรรจุไอเทมเลื่อนขั้นนะครับที่เขาแจกมาฟรีแล้วก็เป็นการ์ดแลกของนะฮะใส่ปีกก่อนปึ้งเข้าไปแล้วก็กดใส่อืม ปีกแฟชั่นแจกมาเยอะมากอันนี้เป็นของเลื่อนขั้นอุปกรณ์ที่เขาแจกมาฟรีนะใส่เป็นชุดแฟชั่นสงกรานต์แล้วกันจะได้สบายตัวนะครับแล้วก็ปีกเนี่ยแจกมาเป็นตัวประมาณนี้นะมันจะมีปีกเก่าซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ปีกใหม่สลับกันมานะครับปีกเขาแจกไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้เวอร์นะครับหมดแล้วของแจกฟรีครั้งแรกนะครับผมก็ทวนอีกรอบจะมีพูดสัตว์ขี่พูดสองเซตแล้วก็อาวุธกับโล่นะครับแจกมาสองอย่างในรอบนี้กับเป็นสัตว์ขี่ออฟแม็กนะครับปีกระดับสิบสองเหรียญคำเคสผลไม้ของแจกพื้นฐานนะครับมีแฟชั่นสกีแจกมาแถมให้เราด้วยหนึ่งตัวนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกในมิวโควิดฮะเรียกได้ว่ารอบนี้จัดเต็มมากกับไอที่สามนะครับเปิดวันที่หนึ่งมิถุนายนเดือนใหม่ด้วยวันที่หนึ่งเลยนะครับส่วนกิจกรรมในคาเนี่ยมีของฟรีรายวันรับได้ด้วยนะครับผมเป็นคริสตัลกันแตกนะครับแล้วก็เป็นเพชรถุงช้อปปิ้งสูงสุดเจ็ดวันเนี่ยเป็นกล่องสุ่มนะครับราชาสายเติมเงินหรือว่าสายเปย์นะฮะตัวนี้จะได้รับเป็นของเทพนะครับผมเรียกได้ว่าโคตรเทพเลยอุปกรณ์ขั้นห้าสิบนะครับตัวนี้ก็แบบจัดเต็มมากดูดซับความเสียหายเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะยันโคตรโหดอ่ะ ออฟเขียวโหดเวอร์เลยอ่ะ คือทุกออฟบวกทั้ง สอง และ สาม และ ห้าเปอร์เซ็นต์ มี lucky critical ด้วยนะฮะ ใครเติมเงินผมบอกเลยว่าคุ้มเกินนะครับ ได้อันดับหนึ่งเข้าไปนี่ เดินผ่านแค่นี้มีร่วงนะฮะ อย่างอื่นก็จะเป็นของอัปเกรดเลื่อนขั้นของแรกนะครับผม อันนี้เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องประจุไอเทมเลื่อนขั้น แล้วปีกแฟชั่นกับของแลกซะส่วนใหญ่ในราชาสายเติมเงินนะฮะ ส่วนราชาสายฟรีของจะ drop ลงมาเป็นของปีกแฟชั่นกับเพชรนะครับ แล้วก็ของแลกกับของเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับ และของสายฟรีครับ ของฟาร์มแรกนะฮะ แลกเป็นเพชรของเลื่อนขั้นอุปกรณ์กล่องนะครับผมเซตสิบสามฟรีสำหรับสายฟาร์มนะครับ แต้มเติมเงินแลกของได้ประมาณนี้เลยฮะทุกคนครับ มีมูลค่าประสบการณ์นะฮะชุดแฟชั่นนะครับผม แล้วก็อาวุธแฟชั่นปีกแฟชั่นอุ้ยปีกแฟชั่นใหม่ๆเยอะเลยอะ ว้าวนะครับผมนี่เติมเงินครั้งเดียวฮะ เติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ครับ เซตแรกจะได้รับเป็นของเล่นขั้นอุปกรณ์เซตที่สอง อุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้นแปด ออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเซตที่สามก็จะเป็น <laughs> คือเซตที่สามโคตรโหดอะ ออฟ สองเปอร์เซ็นต์ อะไม่ใช่ดิ ออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ออฟเขียวแบบ ออฟเยอะมากอะตัวนี้เป็นขั้นสิบสองนะครับ เติมเงินครั้งเดียวได้รับไปคุ้มเลยนะครับ ส่วนเติมเงินรายวันนะฮะ ได้รับของแฟชั่นเยอะมาก เป็นสัตว์ขี่นะครับผม เป็นแฟชั่นสัตว์ขี่ อาวุธแฟชั่นปีกแฟชั่นชุดแฟชั่น แล้วก็ของแลกนะครับ กับของเล่นขั้นอุปกรณ์นะฮะ เติมเงินสะสมครับ ได้รับเป็นเซตพูดหรอ ตัวนี้เป็นเซตพูดมี เอส พี บวก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ออฟเขียวบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาก็โหดจากตัวเดิมเป็นเอ่อออฟเขียวบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เซตเลือดนะฮะ เอส พี ตัวนี้นะครับ ใส่แล้วพลังขึ้นแน่นอน แล้วก็จะเป็นพวกปีกแฟชั่นนะครับ แฟชั่นสัตว์ขี่กับอุปกรณ์ขั้น สี่สิบ ตัวนี้เป็นออฟดูดซับบวก หกเปอร์เซ็นต์ พิเศษอะ แล้วก็มีออฟเขียวที่โหดมากครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาก ชุดนี้ใครเติมสะสมครบตามจำนวนรับไปเลยนะฮะ จัดเต็มมากๆเลยนะครับ เติมเงินสะสมวันได้รับเป็นปีกครับทุกคน แล้วก็ของแลกนะ แลกแฟชั่นสัตว์ขี่ครับ โดยใช้เป็นก้อนผลึกสีฟ้า แลกเป็นแฟชั่นสัตว์ขี่สะสมใช้งานเท่ๆได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น choice ที่เราสามารถใช้เป็นตัวก้อนผลึกสีฟ้าเนี่ยแลกเป็นปีกแฟชั่นครับทุกคน ปีกแฟชั่นเนี่ยมีเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ choice เลือกแรกนะครับ เป็นตัวสวยๆทั้งนั้นเลยก็สามารถมาร่วมสนุกกิจกรรมได้ครับ อันนี้เป็นเทพทูขั้นเทพเจ้านะครับ คือยันนั่นเองทุกคน ยันขั้น ห้าสิบ ออฟฟลูเขียว ออฟเขียวแบบ ห้า สอง สามเปอร์เซ็นต์ จัดมาทุก option เลยนะครับ ตัวนี้แบบโหดมาก อันนี้เป็นอะไรหรอ ไอเทมแรกของใส่นะครับผม โดยใช้เป็นตัวนี้แลกเป็นกล่องเซตสิบสามนะครับ เขาบอกว่าเปิดมาจะได้เป็นอุปกรณ์เซตสิบสาม แต่ไม่ได้เขียนกำกับว่าได้ option อะไรนะครับ ก็สามารถเลือกแลกมาดูได้นะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะเพิ่มตัว เอ่อ ว่าเป็นออฟอะไรด้วย จะได้แลกแบบ มาใช้งานแบบตัดสินใจเลือกแลกได้อะไรเงี้ยนะครับผม ก็อันนี้เป็นแลกเกี่ยวกับราชานะ ราชาพูดนะครับ อันนี้เป็นสุ่มสัตว์ขี่ราชาพูดดูออฟได้ไหม อ๋อได้นะอุ้ยตัวนี้ โอ้โห อือหือราชาพูดตัวนี้เป็นออฟเขียวครับ ออฟตัวเดียวกันเลยกับตัวเมื่อกี้ อุ้ยโหดมากเลยอ่ะเป็นพูดที่แบบสมกับของเติมเนาะอันนี้เป็นสุ่มออฟสัตว์ขี่ครับนี่ฮะสุ่มออฟสัตว์ขี่เลื่อนขั้นนะครับแล้วก็พูดเติมเงินนี่ครับผมโดยใช้เป็นการ์ดแลกพูด วี ไอ พี พูดเติมเงินไหนดูซิ พูดเติมเงินบวกความแสนธาตุมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นเซตโจมตีฮะความแสนธาตุโหดมากเลยล่างสุดนิกายครับ อ๋อตัวนี้เป็นเซต เอส พี บวกออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้เป็นพูดเติมเงินสองนะครับ ออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะเพิ่มความเสียหายธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี นะครับตัวนี้เป็นตัวเซต เอส พี นะครับแล้วก็ตัวนี้พูดฟรีพูดฟรีอ่ะได้ออฟมา สองเปอร์เซ็นต์ นะแตกต่างกันที่ออฟเขียวหรือว่าออฟยอดเยี่ยมครับใช่แล้วนะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ต่อไปแลกสัตว์ขี่สำหรับสายฟรีครับผมแลกได้นะฮะตัวสัตว์ขี่นะครับมีสอง สอง choice ด้วยนะครับผมเยอะมากตัวใหม่ก็มีนะครับผมตัวใหม่ก็มีนะอันนี้เป็นแลกสัตว์ขี่สายเติมครับ โหดกว่ามีความเร็วออฟฟูลนะ ใช้เป็นตัวการ์ดแลกสัตว์ขี่นะครับแล้วก็แลกได้สอง choice นะครับ เฮ้ยมีแลกอัลบั้มด้วยเปิดสัตว์ขี่ครับแต่ใช้เป็นก้อนผลึกสีฟ้าตัวนี้สำคัญเนาะก้อนผลึกสีฟ้านะครับแลกของได้เยอะมากเลยยันเติมเงินอันนี้เป็นแลกอัลบั้มสัตว์ขี่สองยันเติมเงินครับแลกได้นะ มีอีกต่างหากเลยนะครับเป็น choice เฉพาะของยันมี option ตัวนี้เป็นออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนเขาบอกว่าเป็นของเติมเงินนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูข้างล่าง อ๋อออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นระดับขั้นที่สูงขึ้น นะครับโอ้โหเยอะมากสูงสุดก็จะเป็นขั้นห้าสิบออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้น่าจะแลกได้อันนี้เป็นของฟรีนะของฟรีเป็นออฟ สองเปอร์เซ็นต์ ต่างกันที่ออฟยอดเยี่ยมนะครับ ตาฟ้าเลิศแปดทิศครับอุปกรณ์หรือว่าเซตยันโหดมหาปลายไส้นะฮะออฟ full max นะครับผม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตาคุ้มแปดทิศอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเลยอ่ะตัวนี้โอ้ไม่เหมือนกันต่างกันแค่ออฟเขียวออฟยอดเยี่ยมนะครับ ฟ้าเลิศเคลื่อนย้ายจักรวาลนะฮะ <laughs> ตัวนี้คืออะไรอ่ะยันคือเยอะมากเลยครับอุปกรณ์ขั้นหนึ่งยันนะฮะ ตัวนี้แถมออฟเขียวมาแบบ full เกินอ่ะโอ้โห lucky critical ด้วยนะครับผมแล้วก็แถม เอส พี ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยคุณผู้ชมตัวนี้เด็ดกว่าทุกอันนะเลื่อนมาข้างล่างสุดสังเกตที่คุณสมบัติพื้นฐานนะครับ คือโหดมากอ่ะอันนี้คุ้มกันภัยนะครับผมย้ายจักรวาลนะฮะเลื่อนขั้นนะครับ <laughs> โอ้โหมีดูดซับอ่ะตัวนี้เพิ่มมาโหดสุดอ่ะคือคุณผู้ชมถ้าอยากจะได้ยันที่โหดมากๆโหดแบบมหาปลายไส้เลยเลื่อนลงมาข้างล่างเลยตัวนี้มันมีดูดซับนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายมาแบบบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ โหแล้วนี่ขนาดขั้นหนึ่งนะ แล้วขั้นล่างๆเนี่ยจะให้ว่าไงครับอื ระดับขั้นแบบ สุดยอดจริงๆฮะใช้จ่ายสะสมครับหมดแล้วหรอมอบของขวัญรับของขวัญนะครับอ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นี่คือกิจกรรมทั้งหมดในมิวโควิดกับคอนเซปต์แอดมินดูแลใส่ใจนะครับดุลญาติมิตรครับแม้ติดโควิดมาเราก็ดูแลให้นะครับแจกเพชร หนึ่งพัน ล้านทักไลน์ข้างล่างคลิปวิดีโอนะครับผมกับ S ที่สามนะครับรายละเอียดทั้งหมดมีประมาณนั้นเลยกับเซิร์ฟเวอร์มิวโควิดนะครับผมก็มีของแจกฟรีที่เยอะมากลูกเล่นแบบเยอะจัดเต็มมากๆเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้ เซิร์ฟนี้เนี่ยเขาน่าจะเพิ่มจำนวน monster ที่เยอะมากกว่าปกตินะครับทุกคนแล้วก็ของ drop monster เนี่ยไม่ได้เวอร์เกินไปนะครับตามจำนวน monster monster เยอะขนาดเนี้ยผมว่า <laughs> ถือว่าของที่ drop เยอะมากเลยนะครับผมสายฟาร์มผมว่าเซิร์ฟเนี้ยน่าจะเล่นได้นะครับผมประมาณนั้นผมคลิปรีวิวทั้งหมดนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอรีวิวเกมใหม่ๆจากผมด้วยขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจ้า